พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่ตั้มพิชิต ไชยมงคลครับ
ขอบคุณพี่ เจมจินะครับเอาไมค์มาเปลี่ยนให้ เขาบอกว่าขอช่วงเวลาใดก็ได้พี่ขอได้ขึ้นเวทีหน่อย คือแม่ยกเขาเยอะกว่าผมอะตอนเนี้ย <laughs> น้องเจมจินี่ ต่อสู้กันมาร่วมกันมาตั้งแต่คปทยุคแรกๆ ตอนแรกนี่ตัวเล็กนิดเดียวทำหน้าที่เป็นช่างภาพให้การชุมนุม ตอนนี้ก็ทำหน้าที่ เป็น backstage นะครับดูเรื่องของเสียงปรับเรื่องเสียงเพราะว่าไปฝึกงานเรื่องระบบแสงสีเสียงมาจากบริษัทเอกชน พอถึงการต่อสู้ก็ยอมทิ้งหน้าที่การงาน จากภาคใต้ น้องเขาอยู่ชุมพร ทิ้งงานมาเลยมาอยู่กับพวกเราที่นี่ครับปรบมือให้น้องเจมส์จินะครับ เสียอย่างเดียวเขาชอบแมนยู คือผมนี่ชอบลิเวอร์พูลเขาชอบเอาเอาผ้าเช็ดตัวแมนยูไป ไปตากแดดผึ่งไว้บริเวณผมนอนอ่ะไปยั่วผมอ่ะ สักวันเนี่ยจะขโมยผ้าเช็ดตัวทิ้งอ่ะ <laughs> วันก่อน อัครมหาเสนา ฮุนเซนเดินทางมาเมืองไทย ก่อนหน้านี้ก็ลูกของฮุนเซนมา แปลกๆไหม บริหาร ราชการแผ่นดินได้ ไม่ถึงหนึ่งปี ลูกชายเดินทางมา หาเศรษฐาทวีสิน พอทักษิณหายป่วย คนแบบใดก็คบเพื่อนแบบนั้น ฮุนเซนก็เดินทางมาเยี่ยมทักษิณทันที มาสร้างหลักฐานเพื่อยืนยันว่าทักษิณไม่ได้ป่วยหนัก ไอ้ที่คปท.ทอคณะแพทย์จากสันติอโศกมาบอกว่าเกณฑ์มาตรฐานการประเมินผู้ป่วยหนึ่ง สอง สาม สี่ สิบกว่าข้อนั้นมันชัดเจนอยู่แล้ว ถ้าประเมินด้วยความเป็นธรรมผมชอบที่พิธีกรเขาบอก เกณฑ์ประเมินเนี่ยมันไม่ใช่ประเมินแค่ ประเมินแค่สุขภาพของผู้ป่วยของทักษิณ เกณฑ์ที่ประเมินนั้นมันประเมินคุณธรรมของผู้ป่วยและผู้ประเมินด้วย เนี่ยพิธีกรเขาพูดผมว่า ใช่เลย เกณฑ์ที่ประเมินทักษิณเรื่องสุขภาพว่าผ่านหรือไม่ผ่านต้องพักโทษหรือไม่พักโทษ ไม่ใช่ประเมินเรื่องสุขภาพ มันประเมินคุณธรรม คุณธรรมทั้งผู้ประเมินและคุณธรรมทั้งผู้ป่วย สรุปแล้วทั้งผู้ป่วยและผู้ประเมินไม่ผ่านคุณธรรมทั้งคู่ อัครมหาเสนา ฮุนเซนเดินทางมาเมืองไทย นักการเมืองเพื่อไทยปรบมือต้อนรับ ส่งเสียงชื่นชมเหมือนแขกบ้านแขกเมืองมา มันแปลกประหลาดมาก ฮุนเซนมาเมืองไทยถูกขยายถูกตีปี๊บ ด้วยนักการเมืองไทยฝั่งเพื่อไทย โดยลืมไปว่า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นพดลปัทมะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ไปยินยอมใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ไปยินยอมให้ เขมร จดทะเบียนเขาพระวิหารขึ้นทะเบียนเขาพระวิหารเพียงประเทศเดียว แล้วเขาก็ลืมไปว่าชนวนเหตุแบบนั้นนำมาสู่การยิงปืนใหญ่ผ่านมาที่ดินแดนไทยใช่ไหม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ลูกปืนข้ามชายแดนมาตกที่ชายแดนไทยหลายร้อยนัดใช่ไหม มาจากไหนล่ะ มาจากฮุนเซนใช่ไหมครับพี่น้องครับ ไหนจะพื้นที่ทับซ้อน สองพันหกร้อย ตารางกิโลเมตร ไหนจะผลประโยชน์ที่ทับซ้อนที่เขาไปขีดเอาเอง ใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม วันนี้ฮุนเซนมาเมืองไทย เสมือนว่าเป็นแขกของรัฐบาลแต่เปล่าเลย เขาเป็นแขกเฉพาะบ้านเฉพาะส่วนตัวของทักษิณชินวัตร นักโทษที่หนีออกจากเรือนจำ แต่นักการเมืองเพื่อไทย เอามาขยายความตีปี๊บ เป่าร้องเหมือนบอกว่านี่คือแขกบ้านแขกเมืองเหมือนบอกว่านี่คือทักษิณเป็นบุคคลสำคัญ โดยลืมความขัดแย้งของชายแดนผลประโยชน์ก่อนหน้านี้ สิ่งที่ประเทศไทยต้องได้รับกับสูญเสีย เรามองฮุนเซนเป็นเพื่อนบ้านเป็นมิตรที่ดีของทักษิณหรือว่าเป็นผู้ที่ต้องมาตักตวงผลประโยชน์จากประเทศไทยกันแน่ ดังนั้นการมาของฮุนเซนนอกเหนือจากจะเกี่ยวพันกับประเด็นเรื่องผลประโยชน์ชายแดนที่เขาไปขีดเอาเอง เขาไปวางตารางไปขีดแผนที่เอาหนึ่งสองสามสี่ นักการเมืองไทยสมัยนั้นแทนที่จะคัดค้านกลับไปยอมรับแผนที่นั้น คนที่ยอมรับคือใคร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนพดลปัทมะใช่ไหม นี่คือความสัมพันธ์ที่ เขามีความยินดีและใกล้ชิดกันอย่างแนบชิด ระหว่างฮุนเซนกับทักษิณ ก็ผมถึงบอกว่าคนแบบไหนก็มีเพื่อนแบบนั้น คนมันคิดแต่หาผลประโยชน์มันก็ต้องคบหาเพื่อนที่ให้ประโยชน์มันได้ใช่ไหม การมาก็มีผลประโยชน์แอบแฝงหรือไม่ หลายคนวิเคราะห์บอกว่า มาเฉยๆไม่ใช่หรอกก่อนหน้านี้ลูกชายมาพอพ่อมาก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องจัดการกันบ้าง เพราะฝ่ายการเมืองนักการเมืองนักเคลื่อนไหวที่โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองหลายคน พอโดนคดีออกหมายจับหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ข้ามชายแดนไปช่องทางธรรมชาติผ่านไปอยู่กับฮุนเซนใช่ไหม ความสัมพันธ์เขาจึงไม่ธรรมดา เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การเมือง ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวถ้าพี่น้องมองดีๆก็จะเห็นว่าเศรษฐาทวีสินอยู่ตรงไหนของการเมืองยุคนี้ใช่ไหม ฮุนเซนเดินทางมาถึงผ่านทำเนียบไปบ้านจันทร์สองล่าเลยไม่แวะทำเนียบเลยใช่ไหม กลายเป็นว่า นักการเมืองเพื่อไทยบอกว่าไม่ใช่แค่ฮุนเซนนะที่จะมาต่อจากนี้อาจจะมีผู้นำระดับประเทศหรืออดีตผู้นำประเทศต่างๆเดินทางมาคารวะทักษิณเหมือนกัน วันนี้ไทยก็เลย มีทำเนียบอยู่สองที่ หนึ่งคืออยู่บริเวณสะพานชมัยที่เราปักหลักอยู่ที่นี่สองก็คืออยู่ที่บ้านจันทร์สองล่า และตรงนั้นกลายเป็นศูนย์อำนาจหลักที่บริหารประเทศนี่ยังแค่เริ่มต้นทักษิณยังเพิ่งออกจากเรือนจำนะ ทักษิณเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะ ยังไม่ได้กระชับอำนาจแบบเต็มที่ ทิศทางการเมืองยังเปลี่ยนไปขนาดนี้ หลายคนวิเคราะห์กันพี่น้องครับ หลายคนบอกว่า หลังจากนี้ จับตาดูให้ดี เกมในสภามันอาจจะพลิกพลิกพลิก พลิกเพราะว่าอะไร วันนี้ในสภามีสองประเด็นหลักที่ ต้องบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮามาก ประเด็นแรก พรรคที่บอกว่า อยู่ใกล้ชิดกับการเคลื่อนไหวของพี่น้องมาค่อนข้างเยอะ แต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไง พรรคประชาธิปัตย์ แถลงว่าในการอภิปรายถ้ามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ พรรคประชาธิปัตย์จะไม่อภิปรายเรื่องกรณีทักษิณหนีเรือนจำเลย พี่น้องครับเป็นไปได้อย่างไร พรรคประชาธิปัตย์อธิบายบอกว่า ก็เพราะว่ากรณีของทักษิณหนีเรือนจำไม่ใช่การบริหารงานของรัฐบาล เอ้า แล้วทักษิณออกจากเรือนจำใครเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมใครเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ณปัจจุบัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมทวีสอดส่องสังกัดอยู่ในรัฐบาลที่มีเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหม ถ้าฝ่ายการเมืองไม่ส่งสัญญาณไฟเขียวฝ่ายข้าราชการจะกล้าทำไหมครับ แทนที่จะไขความจริงให้พี่น้องได้รับทราบว่า มันมีการร่วมมือกันอย่างไรทำให้เกิดช่องว่างและการใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรม ใช้เวทีสภาเปิดประเด็นนี้ คุณกลับทำลายโอกาสนั้นไป นะครับหรือมันเป็นการส่งสัญญาณว่าพร้อมที่จะจับมือร่วมมือในการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือเปล่า นี่ก็ต้องน่าจับตามองนะครับ อีกพรรคหนึ่งหลายท่านพูดไปแล้ว พรรคก้าวไกล วันนี้ถือว่า ให้คะแนนก็ยังไม่ได้ผ่านนะ เพราะที่ผ่านมาถ้าเป็นมวยเขาบอกว่าถ้าก้าวไกลชกให้มันสุดหมัด ชกให้มันสุดหมัดไม่ยั้งมือไว้ เรื่องนี้มันจะชัดเจนมากกว่านี้ใช้เวทีสภาได้มากกว่านี้ วันนี้พรรคก้าวไกลก็อภิปรายอย่างที่เวทีคปท.ทอล์กได้พูดเปิดประเด็นออกมาค่อนข้างดี นะครับสิ่งที่ตอบไม่ได้สิ่งที่รัฐบาลทำไม่ได้ตอบไม่ได้ก็คือความชัดเจน ทวีสอดส่องกลายเป็นต้องทำการบ้านหนักเรื่องนี้ การที่บอกว่า ทักษิณไม่ผ่านเกณฑ์ต้องมาเป็นผู้ป่วย ต้องพักการลงโทษต้องพัก ตัวออกมารักษาตัว มาอยู่ที่บ้าน เนื่องจากเป็นผู้ป่วยวิกฤต ไล่เลียงกันมาเมื่อกี้เวทีก็บอกไป ในสภาก็บอกแล้ว เวทีก็บอกชัดเจนมันวิกฤตยังไงสิบข้อช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เหรอ สภาพของทักษิณที่ออกจากโรงพยาบาลจนนั่งอยู่ที่บ้าน เห็นรถไปที่อัยการสภาพที่เจอกับฮุนเซนแบบนี้เหรอป่วยวิกฤต คุณหลอกดาวนี่หว่า คุณหลอกสังคมไทยมากขนาดนี้กลายเป็นว่าสังคมไทยยอมได้ มีพวกที่ดื้ออยู่ไม่กี่คน ไม่กี่กลุ่ม มีพวกที่ดื้ออยู่แบบเนี้ยกลุ่มแรกคือไอ้พวกคปท พวกนี้ยังดื้ออยู่ ทุกคนก็เห็นว่าทักษิณป่วยหมดนี่ มีคปท มีสปปสมีกองทัพธรรม ไอ้พวกนี้ดื้อ พวกนี้ต้องหลับตาข้างเดียวบ้างให้ทักษิณไปรอดเอาไหม เราจะปองดองทักษิณต้องไม่ติดคุกเอาไหม นี่ดื้อไง ดื้อกันหมดประเทศเขาจะสมานฉันท์ประเทศจะเดินไปข้างหน้า ถ้าคุณหลับตาข้างหนึ่งปลองดองกันละเว้นไว้หน่อย ทักษิณไม่ต้องติดคุก ประเทศก็นับหนึ่งเดินไปข้างหน้าได้คุณเอาไหม นี่ดื้อกันหมดเลยนี่คปท ทั้งหัวขาวทั้งหัวดำ แต่ส่วนใหญ่ไม่หัวขาวนะ <laughs> นี่ดื้อกันหมดเลยประเทศเขาก็จะเดินหน้า มันมีคนตั้งคำถาม ถ้าเป็นคนอื่นตั้งคำถามไม่เท่าไหร่พี่น้องครับ ไอ้คนตั้งคำถามเนี่ยกลายเป็นบอกว่าเหมือนคนที่เคยอยู่ฝั่งเดียวกัน ตั้งคำถามเสียงดังๆใส่พวกเราว่าออกมาทำไมเนี่ยประเทศเขาจะเดินหน้าประเทศกำลังจะปลองดอง พวกนี้ขัดขวางการปลองดอง ผมตอบกลับไปนิดเดียวพี่น้องครับ คุณเลิกตั้งคำถามกับพวกเราเอาแรงไปตั้งคำถามกับทักษิณดีกว่าไหม แทนที่จะตั้งคำถามกับทักษิณว่าทำไมไม่ปฏิบัติตามกฎหมายแทนที่จะถามรัฐบาลเศรษฐาว่าทำไมไม่บริหารประเทศที่ยึดหลักกฎหมายเป็นหลัก คุณกลับมาตั้งคำถามกับพี่น้องที่ออกมาแซบกระบวนการยุติธรรมมันใช่เหรอ คุณถามผิดคนหรือเปล่า คุณถามผิดฝั่งหรือเปล่า ความปรองดองจะเกิดขึ้นได้ภายใต้กระบวนการยุติธรรมที่เป็นธรรมใช่ไหม ไม่งั้นมันจะแตกต่างกันทำไมก่อนหน้านี้มีชาวบ้านบอกว่า นักการเมืองโกงก็ได้แต่ขอให้ประชาชนได้ผลประโยชน์บ้าง เราบอกว่าตรรกะนี้วิบัติมากถ้านักการเมืองโกงประชาชนได้ประโยชน์ยอมให้โกงได้ มันเป็นความหมายเดียวกันกับทักษิณไม่ต้องติดคุกก็ได้เพื่อประเทศปรองดอง คำถามกลับง่ายๆ ถ้าทักษิณติดคุกประเทศจะปลองดองได้ไหม ถ้าทักษิณติดคุกประเทศปลองดองได้ไหม ประเทศก็เดินปลองดองได้ ถ้าทักษิณติดคุกประเทศจะล่มไหมประเทศไทยมันจะล่มลงไหม ประเทศมันก็เดินต่อได้ใช่ไหม มันจะดีด้วยซ้ำถ้านิติรัฐภายในประเทศบังคับใช้กฎหมายให้เกิดความเท่าเทียมมันก็จะเกิดความปลองดองอย่างเท่าเทียม ทำไมมาเกิดบังคับใช้กฎหมายเฉพาะพวกเราอะ พี่น้องคนยากคนจนมีสิทธิ์แบบทักษิณไหม พี่น้องที่ต่อสู้เพื่อท้องถิ่นเพื่อการอยู่รอดของชุมชนเขา โดนนโยบายรัฐไปกดทับไปกดขี่ เป็นการทำลายผ่านนโยบายชาวบ้านเขาออกมาต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของชุมชนเขา คุณไปตั้งข้อหาเขาแล้วจับเขาจับเขาเข้าคุกไม่ให้ประกันพวกนี้แทนที่จะได้รับความเป็นธรรม คุณไม่ปฏิบัติเหมือนทักษิณชินวัตรเลย คุณกลับทำให้ชาวบ้านคนที่ด้อยโอกาสอยู่แล้วกลายเป็นด้อยความยุติธรรมทางกระบวนการกฎหมายด้วย เขาจนอยู่แล้ว พี่น้องที่ต่อสู้เพื่อสิทธิบ้านเมืองของเขาเพื่อชุมชนของเขาบางทีเขาจนอยู่แล้วคุณไปทำให้เขาจนโอกาสในการ สร้างความเป็นธรรมอีก แต่คุณกลับมอบโอกาสสร้างความเป็นธรรมให้กับทักษิณชินวัตรคนที่คอร์รัปชันประเทศ นี่คือความแตกต่างไง นี่คือความแตกต่างที่ทำให้เห็นว่าทำไมคนเขาถึงมองว่าทักษิณเล่นละคร ทำไมคนเขาถึงมองว่า เพื่อไทยเล่นละครตบตาพี่น้อง มันเป็นละครที่สร้างกันมาแบบ ถ้าไม่มีการคุยกันมาก่อน ถ้าไม่มีการดิวกันมาก่อน ถ้าไม่มีการวางแผนกันมาก่อน มันก็จะ smooth และแนบเนียนกว่านี้ เผอิญมีกลุ่มหนึ่งกลุ่มเด็กดื้อเหล่านี้ที่ไม่ยอม ไม่ยอมขัดขวางเขาอยู่นั่นแหละ นี่ถ้ายอมนะป่านนี้ยิ่งลักษณ์เขาก็กลับมาแล้วครอบครัวเขาก็อบอุ่นแล้ว เผอิญว่าเด็กดื้อเหล่านี้ไม่ได้คำนึงถึงอะไรคำนึงถึงประเทศชาติเป็นหลัก คำนึงถึงความยุติธรรมเป็นหลัก ดิวที่บอกว่าทักษิณเข้ามาแล้วยิ่งลักษณ์จะตามมามันก็เลยล่มไงพี่น้องครับ ดิวลับที่เขาวางแผนว่าพี่เข้ามาน้องเข้ามาแล้วสร้างประเทศด้วยความปลองดองคำถามก็คือว่าถ้าไม่มีทักษิณเนี่ยประเทศมันจะปลองดองไม่ได้หรือไง ทำไมประเทศมันต้องขึ้นตรงกับทักษิณชินวัตรคนเดียว ใช่ไหมครับพี่น้องครับ ทำไมไม่สร้างความเสมอภาคให้กับพี่น้องประชาชนสร้างความเท่าเทียมในกฎหมาย เมื่อประชาชนเท่าเทียม ประชาชนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมแบบเสมอภาค ความปลองดองก็จะเกิดขึ้นใช่ไหม ไม่ใช่ฝั่งนี้โดนคดีโดนล้มละลายอยู่ นี่โดนล้มละลายโดนคดียังไม่บ่นเลย ยังเดินหน้าสู้ยังเคารพกระบวนการยุติธรรม ยังออกมา save กระบวนการยุติธรรมเลย ผมไปขึ้นศาล มาทานข้าวก่อนทานข้าวเคยเล่าให้พี่น้องฟังแล้ว คปท.โดนตัดสินคดี ศาลก็สั่งรอลงอาญาอธิบายว่าทำไปเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวม ตอนออกจากบัลลังก์ศาลบอกว่า ไหนๆก็มากันแล้วศาลขออนุญาตให้ ให้กำลังใจและสู้ต่อไป นี่ในบัลลังก์นะ พอลงจากบัลลังก์มามาทานข้าวที่ศาล ผู้พิพากษา ฝากทนายของพวกเรามาเลี้ยงข้าว เลี้ยงข้าว โดยไม่บอกว่าใครเลี้ยงแต่บอกว่าเป็นผู้พิพากษาขออนุญาตเลี้ยงข้าวหน่อย กระบวนการยุติธรรมก็ไม่ได้นิ่งเฉยเพียงแต่ว่าบทบาทที่เขาจะแสดงออก ออกนั้นมันไม่ได้เด่นชัดด้วยสภาวะหน้าที่ แต่ทุกวันนี้มันถูกตั้งคำถามคำถามมันพุ่งกลับว่าถ้ารัฐบาลยังใช้อำนาจในการบังคับใช้กฎหมายไม่เกิดความเท่าเทียมแบบนี้ความปรองดองก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ใช่ว่าทักษิณรอดคุกแล้วจะเกิดความปรองดองมันยิ่งจะเพิ่มความขัดแย้งใหม่ในสังคมไทย มันทำให้เห็นความเหลื่อมล้ำ ทางเดียวที่จะไปได้ คือคุณต้องบังคับใช้กฎหมายให้เกิดความเท่าเทียม วันนี้แน่นอนทักษิณได้รับการพักโทษการพักโทษก็มีคำถามอย่างที่พวกเราถามมันเข้าเกณฑ์พักโทษหรือเปล่า สิบเก้าอรหันต์สิบเก้าคนที่พิจารณาการพักโทษ เราต้องสืบให้ได้ว่าสิบเก้าคนมีใครพวกคุณต้องรับผิดชอบในการกระทำผิดพักโทษให้ทักษิณชินวัตร นี่คนรับผิดจะเพิ่มขึ้นนะ เพิ่มจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์สองคนเพิ่มจากหมอจากโรงพยาบาลตำรวจจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์เพิ่มจากปลัดเพิ่มจากรัฐมนตรีจะเพิ่มมาเป็นสิบเก้าคนที่พิจารณาพักโทษให้ทักษิณชินวัตร คุณจะอ้างว่าพักโทษคนอื่นด้วยไม่ใช่ คนอื่นผู้ต้องขังอื่นเขามีสิทธิ์รับโทษก็ว่าไปแต่กรณีของทักษิณชินวัตรเกณฑ์มันไม่ผ่านการพักโทษ สิบเก้าอรหันต์นั้นต้องรับผิดชอบ สิบเก้าคนต้องรับผิดชอบการรับผิดชอบที่ดีที่สุดคือ พวกคุณจะติดคุกแทนทักษิณชินวัตร ต้องไปสืบเสาะมา ต้องหามาให้เจอ นี่ไงคือภารกิจของพวกเราจะปล่อยไว้เฉยๆไม่ได้เด็ดขาดใช่ไหมครับพี่น้องครับ ถ้าปล่อยไว้ก็เลยไปลมผ่านมาพัดไปก็หายไปไม่ได้ครับ ถ้าวันนี้เรายืนปักธงธรรมบอกว่าจะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม คนที่ใช้เงื่อนไขทำลายกระบวนการยุติธรรมต้องรับผิดชอบไม่ว่าใครทั้งนั้น เผอิญมวยพันพวกเราเนี่ยมันพันเดินหน้าไม่ถอย มันถอยหลังแล้วมันล้ม มันถอยหลังแล้วมันจะเซมันมีแต่เดินหน้าอย่างเดียว มวยพันบู อาวุธของพวกเราคือความจริงใช่ไหม อาวุธที่แหลมคมของพวกเราคือความจริงความจริงคือธรรมธรรมคือความจริง สิ่งที่มันกดทับสิ่งที่มันจะกดดันสังคมกดดันรัฐบาลได้มากที่สุดไม่ใช่จำนวนคนแต่คือความจริง ภาระของพวกเราคือเอาความจริงมาไขเรื่อยๆแล้วความจริงอีกรูปแบบหนึ่งวันนี้เราก็ได้ว่าสิบเก้าอรหันต์ที่ทำให้ทักษิณผ่านเกณฑ์การพักโทษนั้น ตัวละครเพิ่มขึ้นมาแล้ว ไม่ใช่แค่สิ่งที่เราไปร้องปปชละ เกณฑ์คุณพิจารณาได้อย่างไร ทักษิณช่วยตัวเองไม่ได้อย่างไรทักษิณขี้แตกใส่กางเกงได้อย่างไร ใส่เสื้อผ้าเองไม่ได้เหรอทักษิณ เป็นอัลไซเมอร์เหรอทักษิณ คุณให้เกณฑ์แบบนี้ผ่านได้อย่างไรด้วยสภาพที่ทักษิณไม่ใช่อะไรเลยก่อนมาก็สุขภาพดีเตะกระสอบทรายชกมวยว่ายน้ำทุกอย่างยังดีหมดอยู่เลย ผ่านมาหนึ่งร้อยแปดสิบวันกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่ช่วยตัวเองไม่ได้ กระบวนการแบบนี้มันผิดเพี้ยนหลอกสังคมเขาคิดว่าพวกเราไม่มีพลัง เขาคิดว่าเขากุมอำนาจได้หมดแล้ว พรรคร่วมก็กุมได้ พรรคอื่นก็กุมได้ ไม่มีพรรคไหนทำอะไรเขาได้แล้ว พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาก็กุมได้มีแค่นี้กุมสภาพได้เขาจึงไม่สนใจเราไง แต่อย่าลืมว่า ไพร่พลทหารแห่งกองทัพธรรมแห่งกองทัพประชาชนมีทุกหัวเมืองใช่ไหม พลังของพี่น้องยังมีทุกหัวเมือง พอสัญญาณเป่านกหวีดกองทัพก็จะมารวมกันแม่น้ำร้อยสายก็จะมารวมกันเมื่อต่อสู้กับความไม่เป็นธรรมใช่ไหม วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการสะสมชัยชนะมันเหมือนหินก้อนแรกที่ต้องเริ่มต้นใหม่ มันจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการเดินต่อไปข้างหน้า วันนี้เราไม่ได้แพ้อย่างที่บอกไป เรายังไม่ได้แพ้ไม่ได้แพ้อะไรเลยเพราะต้นทุนเราไม่ได้เสียอะไรเลย ใช่ไหม เราเสียอะไรเนี่ยถามตรงๆเสียหายอะไรไหม แล้วเราจะแพ้ได้ไงถ้าเราไม่เสียอะไรใช่ไหม คนที่บาดเจ็บคนที่เสียมีแต่ทักษิณใช่ไหม มีแต่เศรษฐาใช่ไหม คนที่เกิดบาดแผลตอนนี้คือทักษิณใช่ไหม เกิดบาดแผลจนป่วยไม่หายสักทีถ้าหายป่วยนี่ก็แสดงว่ายอมรับแล้วดังนั้นเขาจำเป็นต้องป่วยอยู่เรื่อยๆการป่วยอยู่เรื่อยๆคือการสร้างหลักฐานเท็จคือบาดแผลของเขาใช่ไหม มันเป็นเกมละครที่เขาต้องทำต่อนี่คือชัยชนะของพวกเราไง นี่คือชัยชนะที่ต้องเดินต่อไปเรื่อยๆเป็นการสะสมชัยชนะ ทางแพ้ไม่เห็นมีแต่จะเดินไปสู่ชัยชนะเพียงแต่ว่า เราจะสู้กันแบบไหนแค่นั้นเอง ยุทธวิธีมีหลายแบบวิธีการก็มีหลายแบบ เป้าหมายเรามีชัดอยู่แล้วยุทธศาสตร์เราชัดเจนอยู่แล้ว ยุทธวิธีต้องทำให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ ต้องปรับปรุงหลายรูปแบบนะครับดังนั้น เส้นทางเดินสู่ชัยชนะมีหลายเส้นทางมีหลายรูปแบบในการสู้ เราจะเดินไปทุกเส้นทางเพื่อนำไปสู่ข้อเท็จจริงเอาความจริงออกมาเปิดเผยกดดันให้สังคมได้ร่วมรับผิดชอบ ข้าราชการที่ช่วยทักษิณชินวัตรมีทางรอดทางเดียวติดคุก นี่คือรูปธรรมแรกที่เราต้องทำให้เกิดชัยชนะให้ได้ สู้ร่วมกันไม่มีถอยใช่ไหมครับพี่น้องครับ เดินร่วมกันไม่มีถอยใช่ไหมครับ สามประสานกลายเป็นกองทัพประชาชน พวกเราคือหัวหอกสำคัญ คือกองทัพหน้า ผู้ที่มีประสบการณ์ทั้งหลายเหล่านี้ ดูจาก ใบหน้า ดูจากร่างกายแล้วคือผู้ที่มีประสบการณ์การต่อสู้อย่างโชคโชน บ่มทำมาเต็มที่ บ่มพลังมันเต็มที่พร้อมที่จะสู้เพื่อความเป็นธรรมอย่างเต็มที่กองทัพหน้าประชาชนพร้อมที่จะสู้เพื่อความเป็นธรรมใช่ไหม ถ้าพร้อมขนาดนี้ยังไงก็ไม่มีแพ้ไม่มีถอยเราจะเดินไปด้วยกันครับพี่น้องครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ